ผมไม่ต้องไปสวนแล้ว
เฮ้ยปีนเข้าแล้วกบ
เดี๋ยวเขาจะแจ้งตำรวจแล้ว สวัสดี24ชั่วโมงครับผม
ผมไม่ซื้อครับ
ไม่ซื้อ
ไม่ตัดยากครับคือบ้านผม วันนี้ครับผมคิดเดียวปักครับผมเองจะบอกว่า
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม My Mesuan นะครับทุกคนโอเคนะครับทุกคนวันนี้นะครับผมก็จะไปบ้านคิวเทโอบานะครับผมไม่รู้ว่าจะมีปลาอะไรให้ผมตกแถวบ้านไหมนะครับผมแล้วก็ผมมากับพี่แมน .com ครับผม
มึงเอาช่องใหม่ให้คุยกัน
ช่องใหม่ นั่นแหละครับผมโอเคผมเดี๋ยวตอนนี้นะครับผมเราจะไปรับดำ .a กันก่อนครับผม
นอตเอเย่น ทุกคนเปลี่ยนชื่อหมดนะผมนะ
โอเคทุกคนก็วันนี้ผมยังอยู่กรุงเทพนะครับผมแต่ก็นั่นแหละครับผมโอเคซึ่งแบบผมแบบโอ้โหรถติดมากแล้วผม
เขาอยากจะไปที่เดียวกับเรา
ใช่ตอนนี้คือแบบผมอยากกลับไปอยู่ป่าแล้วครับผม
อยู่กับ
ป่าคือไม่ใช่ป่าแบบ <laughs> ป่านั่นนะครับผม ป่าแบบป่าธรรมชาตินะครับทุกคน นะก็แถวบ้านมีป่าเยอะอะไรอย่างเงี้ยผมโอเคเดี๋ยวเราจะมาออกแท็กซี่กันสักคันแล้วนะครับผม โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปรับดำแล้วก็ไปบุกบ้านคิวเทลป้ากันดีกว่าไปจัดไป โอเคทุกคน ตอนนี้ผมไม่แน่ใจนะครับผมว่าใช่แถวบ้านคิวเทลออปโปหรือเปล่าครับ
นี่เอ้ยจากรถน่าจะใช่แล้วแหละ
แล้วครับ
ไม่ไอ้ข้างหลังอะตามมาไหมไอ้ข้างหลัง
เฮ้ยเบนซ์คันข้างหลังนี่ไม่รู้ว่าตามมากดดันอะไรนะครับผมกดดันผู้ตัดสินครับผมโอเคครับผมทุกคนตอนนี้ผมคิดว่าเราถึงบ้านคิวเทออปโปแล้วครับผมโอเคเดี๋ยวจะลองไปกดกระดิ่ง
กระดูก
กระดูก
กดกระดูก
โอเคเดี๋ยวลองลงไปโอ้โหบ้านโคตรสวยเลยครับผมแต่ไม่ใช่หลังนี้นะผม
เขาไม่บอกว่าอยู่แถวไหนอะ
ใช่ผมแถวไหนก็ไม่รู้
ใช่
ผมตาม GPS มาครับผมโอเคเดี๋ยวเราลองลงไปดูกันครับผมว่าบ้านเซลเอซิมคิวเทออปโปมีอะไรบ้างครับผมจัดไปครับผมปะ
โอ้มารถเบนซ์
ครับมาถึงแล้วครับทุกคนครับผม
ใช่ปะเนี่ยพี่ไม่ใช่ปะ
ก็ อันนี้ ผมไม่อยากจะบอกว่าผมซื้อใหม่นะครับผม
เฮ้ยเอามาโชว์ซิมเลยใช่ไหม
ใช่ครับใช่แล้วครับผมก็เบนซ์เหมือนกันครับเบนซ์ทองดำอันนี้
ทองดำว่ะเขาไม่ใช่ทองแดง
อ๋อนี่ใครอะ
<laughs> ใช่ใช่อันนี้พี่ต้นสกิดใจครับ
อ้าวเอ้ย อ๋อ สะกิดใจเหรอเฮ้ย
ใช่แล้วผม
โอ้เปลี่ยนเป็นต้นสะกิดติ่งได้ไหมครับ
โอเคครับผมก็ตอนนี้เรามาถึงบ้าน QT Oppo แล้วนะครับผม
ใช่เปล่ามีอะไรยืนยันว่าเป็นคิวเตงไหม
ใช่
เฮ้ย
อันนี้
เดี๋ยวอันนี้
อันนี้
โอเค
นี่ปะ
อ๋อมันต้องอันนี้ใช่ไหมถึง
อ๋อใช่ใช่
เฮ้ยสแกนมือป่ะเนี่ยสแกนมือป่ะเนี่ย
สแกนมือครับ
สแกนมือเปิดประตูป่ะครับเนี่ย
โอเคทุกคนเดี๋ยวผมกดกระดิ่งแล้วนะครับ เฮ้ยมีใครหรือเปล่าครับ
ไม่มีปีนไม่มีปีน
ต้องปีนเลยเหรอ
ใช่ผมไม่ต้องไปสวนแล้ว
เอ้ยปีนเข้าแล้วกบ
เดี๋ยวเขาจะแจ้งตำรวจ
เฮ้ย
สวัสดี24ชั่วโมงครับผม
ผมไม่ซื้อครับ
ไม่ซื้อ
ไม่ตัดหญ้าครับคือบ้านผม
อ๋อตัดเยอะแล้ว
เอาเขามีประตูใส่เลยเว้ย
ก็ เดี๋ยวมาก่อนจะเอารถมาแข่งครับผม
เอารถมาแข่งเหรอครับ
ใช่ใช่ครับ
ขอคุณพ่อยังครับเนี่ย
พอแล้วครับนี่ครับ ขอบคุณพ่อแล้วมาขอเข้าบ้านหน่อยครับผม
เข้าบ้านเหรอครับ
ใช่ต้องเข้าทางไหนครับ
เข้าซ้ายมือครับ
โอเคทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงบ้าน QT Oppo แล้วนะครับ
ครับ
อะไร
สวยไหม
โอ้สุดยอดแล้วผม
สวยไหมสวยไหม
สวยสวยครับผม
สวยสวยอยากได้ไหม อยากได้ไหมไม่ให้เมียนเดียว
น่าต้องฟังครับ อ๋อมีอันเดียวด้วย
ยังไม่ขายยังไม่ขาย
อ๋อยังไม่ขายนะครับนี่
คลิปนี้โชว์อันนี้5 นาทีนะ
อ๋อ
tie-in 5 นาทีอันนี้
เฮ้ยกูว่า
กิโต X ทูเทโอป้ากิโต
โอเค
X ทูเทโอป้า
อนาคตน่าจะมีขายอาการนี้
ใช่ใช่ครับผม
เข้ามาครับเชิญครับโอ้สบายดีไหมครับเนี่ย
สบายเที่ยว
อันนี้คือวิธีขอ
อะไร
งคนกะเหรี่ยงคางเหรอครับ
อ๋อไม่ใช่
อ้าว
ไม่ใช่เกียร์
วันนี้ครับผมจะเดี๋ยวปักครับผมเองจะบอกว่า มาตั้งแต่ไกลนะเนี่ยข้ามประเทศมาเลยเหรอเนี่ย
ใช่ครับผม
โอ้ยเพื่อกูเลย
ข้ามทวีปเลยครับ
ข้ามทวีปเลย
ใช่แล้วครับผม
มาเชิญครับบ้านมาบ้านผมครั้งแรก
โอเค
ไม่เท่าดีเจภูมิครับแต่ว่า
อืม โอ้
ก็
สุดยอดแล้ว
เป็นบ้านแบบวัยรุ่นคนเดียวครับผม
โอ้สุดยอดแล้ว
อันนี้ผมเลี้ยงเสือตัวหนึ่งครับอันนี้เสือพันธุ์
อ๋อ
Scottish Fold ครับดุร้ายมากต้องระวังนิดหน่อยใช่ครับ
โอ้สุดยอดเลยครับ
กินคนครับผมตัวนี้กินคน
แล้วถ้าคนกินล่ะครับ ถ้าคนกินล่ะครับ
มึงอย่าแดกแมวกูนะ อย่าแดกแมวกูนะเว้ย
อ๋อไม่
อยากถ่ายเกี่ยวกับอะไรในบ้านผมครับอ๋ออันนี้ตรงนี้จะมีหุ่นยนต์ทำงานอยู่ครับ
โอ้สุดยอดแล้วครับผม
อันนี้เป็นหุ่นยนต์ส่วนตัวผมครับใช่แบบเลขาครับเลขาผม
แล้วครับ ครับสวัสดีครับผมครับสวัสดีครับ
ใช่เขา
ครับสวัสดีครับอันนี้นักร้องดังแล้วนะครับ
ใช่ครับลูกน้องผมครับผมลูกน้องดังใช่ครับเขาทำเพลงให้ผมเนี่ยใช่เขาทำเพลงให้ผมใช่
อ๋อ เพราะมันไม่ดังมันพังแล้วครับ
ใช่มันพังแล้วครับ
กดไม่ดัง
ใช่อันนี้แค่เอาไว้เอาเท่เฉยๆครับ
อ๋อ
นั่งเป็นเท่สัตว์ไม่เห็นทำเหี้ยอะไรเลยนั่งเป็นเท่เหี้ย
สุดยอดแล้วผม เนี่ยดูอะไร
เฮ้ยน้องหวัดดีหวัดดีเพื่อนๆผมหน่อย
นี่
นี่ เก๊กเก๊กเนาะขี้เก๊กขี้เก๊กขี้เก๊กว่ะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่
ขี้เก๊กไม่ไหวว่ะอยากดูอะไรบ้านผมครับบ้านผมดูได้ตลอดครับ
อ๋อ
อันนี้เมลผม เมล import จากอียิปต์
อ๋อ
3 ล้าน
3 ล้านเลยเหรอ
อะ
3 ล้านเลยเหรอ
3 ล้าน
อ๋อ ใช่แล้ว อะไร
โอ้โดนทิ้งมุกเฉย
คือจบแค่นี้เลย
เหี้ยกูไม่เล่นไรสัส กินอะไรมายังครับ
ยังเลยครับผม
นึกว่าร้านชำ
กิน KFC ไหมครับ
KFC คืออะไร
อะ
เค้ก
บ้านมึงมี KFC ไหม
ไม่มีครับ
อ๋อ KFC คือ เบอร์เกอร์
อ๋อ
กินได้ครับ อันนี้ก็ผมขายให้หมู่บ้านครับก็อยากจะบอกว่าเดี๋ยวคนรวยก็จะมาซื้อต่อผม
อ๋อ อ๋อ
ห่อละประมาณ30 บาท
แล้วถ้าคนไม่รวยล่ะ
คุณไม่รวยก็มาซื้อครับผมคุณไม่รวยก็ไปซื้อเซเว่นดีกว่าร้านนี้
อ๋อ อ๋อ
นั่นแหละก็ที่นี่ก็ห้องครัวครับผม
อ๋อ
ห้องครัวก็
มีทีวีด้วยเหรอครับ
ใช่กับทีวีครับ
โอ้
ทีวี
คือแบบ อะไร
เปิดแล้วสิ
อ๋อ
ดูดควันดูดควัน
อ๋อ
ทีวี เฮ้ยอันนี้ได้อันนี้ได้อันนี้ได้
มันเหมือนทีวีนะสีดำ
ไม่ใช่ผมคิดว่าทีวีแบบท่อไฟ
เอาจริงแม่กูมาแม่กูคิดว่าทีวี
คือแบบคิดว่าท่อไฟดูหนัง
อ๋อทำอาหารไปดูไป
ใช่ใช่ดู YouTube
ใช่มันเป็นเครื่องดูดควันอย่างแรง
แบบเวลาดูสูตรใช่ไหม
อ๋อ
สูตรเมนูทำอาหาร
จริงๆถ้าแบบตรงนี้เป็นหน้าจอจะ work มากเลยนะ
นะเป็นทัชสกรีนนะ
ไม่คือที่บ้านไม่มีไงแค่เอาทำอย่างนี้เอง
จริงๆผมไม่ได้ซื้อหรอกเจ้าของบ้านทำให้อะไรห้องครัวอะไรเนี่ยถ้าผมอยู่เองไม่น่ามีห้อง
อ๋อ
อันนี้ไม่มา
ครัว
อ๋อสุดยอด
พักอาศัยเฉยๆใช่ไหม
ไอ้นะครับ
อันนี้มาพักอาศัยเฉยๆอ๋อเจ้าของบ้านมาบอกด้วยนะครับจะได้รีบกลับ
เอาพักอาศัยอันนี้บ้านคนอื่นครับไอผมเป็นผู้บุกรุก ได้เจ้าของบ้านน่าจะมาอีกสักพักอะถ้ามาปุ๊บผมก็เข้าห้องนี้แอบ
อ๋อ
อันนี้ห้องผมเอง
อันนี้เป็นห้องตีกลองครับ
ใช่ อันนี้เป็นห้องแบบว่า นี่ผมก็จะนั่งตรงนี้แล้วก็ใช้อาศัยอย่างนี้
อ๋อ อ๋อ
ใหญ่อยู่นะเพราะมันตัว L ข้างในมันเป็นตัว U มันจะเข้าไปอย่างนี้ได้
อ๋อเป็นห้องวางระเบิด
ใช่ เชี่ย
อะไร
มุกอะไรเนี่ย
ไม่รู้
คือโยนเสร็จแล้วตันเนี่ย
ไม่รู้
ก็อันนี้มันเรียกอะไรวะ
เรียกว่าที่นั่ง
ที่นั่งอันนี้ก็ที่นั่งตัดต่อทำงาน
ของรับแขก
อ๋อ
อันนี้ก็โต๊ะกินข้าว
ถ้ากินอย่างอื่นได้ไหม
กินบนนี้ก็ได้บนนี้ก็
โอ้โห
น่าจะสูงไปหน่อย
อ๋อ
ลองแบบท่ากะเหรี่ยง กบหนึ่งสเต็ปท่ากะเหรี่ยงไงท่ากะเหรี่ยงกินข้าว
ยังไง ไม่ใช่ไม่ใช่ กินอย่างนี้แหละ
อ๋อกินอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
โอเคโอเค
เอาไอ้กบไม่ใช่คนไทยเหรอ
กบเป็นคน
คนไทย
ลูกครึ่ง
เชื้อสาย
ลูกครึ่งอะ
ไทยอเมริกา
เชื้อสาย
ไม่ผม
อเมริกาเหรอ Yo man
เป็น no no no
เนาะ
โอ้ยสำเนียงชัดเลยเอาไปพูดครึ่งอเมริกาเหรอเนี่ยเพิ่งรู้
ไม่ใช่ครับเป็นลูกครึ่งฝรั่งครับ
ลูกครึ่ง ฝรั่งเหรอก็อเมริกาก็ฝรั่งปะวะ
อ๋อใช่ครับ
ไม่ครึ่งมังคุดครึ่งฝรั่ง
<laughs> ใช่
อ๋อเป็น อะไรนะ
Korean
Korean Korean
โคเรีย
กะเหรี่ยง
ใช่ครับผม
Korean
กะเหรี่ยงก็คือ
ไม่ใช่พม่า กะเหรี่ยงก็กะเหรี่ยง
ไม่ใช่พม่า
เกาหลีก็คือคนไทย
ใช่
ไม่ใช่
เสื้อได้แล้ว
มัน
เป็นคนไทยที่อยู่ชายแดน
อ๋อเอาแล้วเขาพูดภาษาอะไรครับ
เกือบ
ก็ภาษากะเหรี่ยงครับ
พูดยังไงครับลองคุยกับผมได้ไหมครับเดี๋ยวผมตอบผมอยากคุยกับพี่ในไม่ใช่คุยกับเอ้ยแต่อายุเท่ากันเนี่ย
ใช่ใช่22เอง
คุยกับมึงคุยกับมึงอายุ22 เหรอ
ได้ได้ได้
คุยก็ได้ดิ
ใช่ใช่
คุย
ใช่ คุย
กับมึงในภาษากะเหรี่ยงมา
ได้ได้ ภาษากะเหรี่ยง
มึงเปิดก่อนเลย
ตาเลดี้เลย
เดี๋ยวอ๋อตะเลดีเหรอ
โอ้เอาเบาๆก่อน
เปิด
ตะเลดีครับ
เท่าไหร่ดีหรอก็
ไอ้ใช่
เอาอีกรอบ
อ่าเอามี เดีย
เสีย
ว่าเอา
มันกูด้วยยะ
พูดยาวๆเดี๋ยวพูดยาวๆ
เอเดีย อ๋อ
คำสั้นๆไม่เข้าใจต้องคำพูดคำยาวผมจะเข้าใจ
เอาเมเลีย
ก็ เอาไงดีเหรอก็เดี๋ยวเราก็ถ่ายไปเรื่อยไงถ่ายไปชั้นสองอะไรอย่างเนี้ย
อ๋อใช่ใช่ใช่ นี่แนวเนี่ยเปิดไฟเลยนะ
ดูไม่ได้ให้เดี๋ยวพ่อเลยก็ได้จะมาได้ให้เลยกันโสดชิบหายเลยแม่งไอ้เหี้ย
อ๋อ
อะไร
อ๋อที่นกไปเหรอ
เดี๋ยวเจ้าของก็มาแล้วเดี๋ยวพวกเราต้องรีบออกไปนะ
อ๋อ ไม่ได้หนัก
ไม่มีเว้ยไม่มีกูอยู่กับแมวไม่มีเมียใช่
อ๋อ อ๋อ
กูเดาถูกใช่ไหมบอกมีเมียยังเหรอ มีเมียยังเหรอ
ไม่น่าใช่ แล้วก็อะไรครับ
อันนี้ภาษาไทยใช่ไหม
ใช่
โอเคโอเค โอเคแล้วก็อันนี้อ่ะ
โอเค
อันนี้ห้องแบบว่าทำเพลงหรือว่า
มาผม อันนี้เรามาแล้วสองรอบไม่ใช่เหรอ
อันนี้อ๋ออันนี้ทำไปแล้วอันนี้
อ๋อทำเพลงผมอยากทำเพลงครับ
โปรดิวเซอร์เพลงของผมครับใช่
ใช่ผมอยากทำเพลงสักเพลงครับเพื่อชีวิตโลกครับ
ตาตุ้งตวงอะไรไม่รู้
ได้ไหม
แนวๆนี้
อันนี้โคมไฟอันนี้โคมไฟ
อ๋อแต่ตรง อืม
โคมไฟคิดว่าเท่าไหร่โคมไฟนี้
ไฟนี่เรา
ใช่ครับ
ไม่ได้คิดนะครับ อะไร
ช่างแม่ง
มึงเอาหน่อยก็ได้กู
อ๋อ
เป็นโคมไฟไดสัน
อ๋อไดสัน
ใช่
แล้วมันใช้ทำอะไร
แค่โคมไฟครับ
อ๋อ
แต่ราคา
เอาไว้ติดไฟ
ไม่มีใครเชื่อราคา
กี่แสนครับ
อ้าวไม่ถึงแสน ไม่เล่นละ อันนี้ไฟอันนี้ก็ทำขึ้นมา
ครับผม
ไฟอันนี้เดี๋ยวปิดดีกว่า
อันนี้เนี่ยอ่านว่าอะไร
อันนี้ว่า
ซูบูรุ
ไม่ subscribe ครับแต่ทำ YouTube ได้ไงเอาซูบูรุอันนี้เปียโนอันนี้ก็ที่ทำเพลงอันนี้ที่ไลฟ์หรือว่าอัดคลิปต่างๆ reaction อะไรอย่าง
อ๋อ อ๋อ สุดยอดเลยครับ
ใช่ จริงๆมันเป็นบ้านที่ไม่ได้แต่งอะไรครับผมคือผมไม่มีเงินที่จะแต่งพูดตรงๆก่อนไม่มีเงินที่จะแต่งใช่เพราะว่าไม่มีเงินจริงๆจะแต่งช่วงนี้โคตรเก่งเลยไอ้ดอกไฟ
อ๋อ โอ้
เฮ้ยเอาแบบแรงๆดิแรงๆสักหมัดดิแบบ
อะไร อ๋อ เกลือ
โอ้ยโคตรอยู่นะ
เหนื่อย ไม่ได้ออกกันเลย
มึงดูไปดิแล้วเหนื่อยอะแค่นี้อันนี้ห้องถ่ายทำครับก็จะ เป็นแนวแบบฉากแล้วก็มี
อืม อืม
โต๊ะมีอะไรต่างๆ
อ๋อครับผมอันนี้คืออะไร
อันนี้ลองเดาดิคืออะไร
เอาดมดมดม
กบลองดมดูก่อน
อืม
ลองดม
มันเหมือนขนม
กบมันคือคิดว่าอะไรกบ
มันคือเยลลี่ลองดมก่อนมันจะเป็นหวานๆหน่อยๆเครื่องนวดเฉพาะจุด
อันนี้
อะไรครับนี่
เครื่องนวดอเนกประสงค์
เว้ยอะไร
คืออะไรกบ
มอเตอร์
ไม่รู้กบมันคืออะไรไม่รู้
จิ้ว
เออ
อันนี้เป็นเรียกว่า
อ๋อของเล่นเด็กๆครับผมแล้วนี่ล่ะ
ไคสันของเล่นเด็กใช่ไหมของเล่นเด็ก อันนี้เป็นมือเล็กครับผมเราต้องใส่เสื้อแขนยาวแล้วเราก็เล่นอย่างนี้ครับสวัสดีครับสวัสดี
อ๋อ
กูเป็นอะไรกับหัวนมมึงวะ
อ๋อ ไม่รู้
ย่า
โอ้ อันนี้มันไปดำน้ำได้มั้ย
ดำน้ำได้ครับเอาไหมเอาไปดำน้ำที่
ดำ ที่บ้าน
ไปหาสมบัติ
บ้านอยู่ทะเลเหรอ
ใช่ครับอยู่ไม่ใช่เป็นแม่น้ำใหญ่ๆแล้ว
อ๋อ
ใช่ครับ
มีปลาไหม
โอ้ปลา80 โล
80โล
ยกไม่ได้ครับ
ห้องใน80โล
จริงครับ
ใช้เลยจับว่า80โลเอง
ใช้ตะไคร่ดาบครับ
ตะไคร่ดาบ
ใช้มือจับด้วย
จริงเหรอ
ต้องหลายคนยก
อ๋อ
ใช่ใช่แล้วนี่กางเกงอะไรครับ
อันนี้กางเกงมวยครับ
อ๋อ
อยากได้ไหมเดี๋ยวให้
นี่ครับ
มึงถามทำไมมึงมีแล้วถามกูทำไมอันนี้เทรนเนอร์ของผมครับใช่เทรนเนอร์ส่วนตัว
โอ้หน้าเหมือนคนข้างล่างเลย
ใช่ใช่
เพราะว่าเป็นหุ่นยนต์หมดเลยเป็น Android หมด
อ๋อ
ใช่มีทุกห้องใช่ครับ
สุดยอดแล้ว
ไอ้เจ๋ววะใช่ใช่ใช่เทรนเนอร์วันดีวันนี้ผมต้องเข้างานกี่โมงเนี่ยผมต้องฝึกกี่โมง
เป็นเลขาด้วย
2 ทุ่มอ่ะเนี่ยเห็นไหมเขาก็รู้เนี่ยอันนี้ห้องไอ
ห้องตัดต่อ
ห้องนอนสำหรับAndroid ทั้ง3 ตัว
โอ้สุดยอดแล้วผม ร้านนี้นะครับ
นี่ห้องนอนหลักอันนี้ไม่ใช่เทรนเนอร์นะอันนี้เปลี่ยนคนแล้วนะอันนี้เป็นคนเลี้ยงแมว อันนี้คนหนึ่งอีกเทรนเนอร์น่าจะไปกินข้าวข้างนอกอันนี้คน
มาครับทุกคน
ห้องนอน main ครับ
ห้องนอนอะไรครับ
ห้องนอนธรรมดาห้องนอนกู
อ๋อโอเคครับผม
นี่ก็
โอ้มีบนฟ้าด้วยครับ
ไอ้เหี้ย ก็ต้องมีบนฟ้าดิวะ อันนี้ก็ต่างๆแล้วนะอันนี้ไม่ใช่แฟนผมนะนี่ผมแค่ชื่นชอบจีบไม่ติด
วันนี้เราจะมาเปิดบัลลังก์ขี้ของพี่
มีโต๊ะปิงปองยังครับ
โต๊ะปิงปองมี
ไม่ได้เอาไม้มาอยากลองตีปิงปองด้วย
อุ้ยอันนี้เพิ่งใช้งานเสร็จ
อะไร
อันนี้ของดีครับผม
ดมให้ผมดมให้ผม
หมอนลองใช้ดูดินอนดูหมอนนั่นเนี่ยนุ่มไหมนุ่มไหม
เดี๋ยวก่อน
รีวิวดีๆหน่อยหมอนกูอ่ะนุ่มไหมนุ่มไหม
นุ่มครับ
ใช่
ต้องลองหนุนด้วย
หมอนแพงกว่าเตียง
ต้องลองหนุนอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
เขาหนุน
เป็นไงเป็นไงรู้สึกยังไงโอเคไหม
รู้สึกไม่ถูก
ไอ้สัส
แต่เตียงนิ่มมาก
เตียงนิ่มใช่ไหม
ใช่
ชอบไหม
เดี๋ยวอันนี้นี่ดูโรงหนังได้แล้ว
โรงหนังได้เลยใช่ใช่ครับเป็นทีวี
มาโอเคครับทุกคนงั้นก็ มา อะไร ก็ประมาณนี้ครับ อะไรครับเนี่ย
ทุกคนกระชับไลค์กดแชร์กดติดตาม เดี๋ยวจะไปบ้านเธอ
ได้
เฮ้ยทำไมเธอหน้าแดงอะ
ไม่รู้
เธอหน้าแดงทำไมอะเธอคิดไม่ดีกับฉันไม่ใช่
นั่นแหละผมโอเค
ทำไมหน้าเธอแดงวะ
เจอกันใหม่ปีหน้าครับผม
เจอกันใหม่ปลายปีครับหรือปีหน้าแล้วเดี๋ยวผมจะไปเชียงใหม่ใช่ไหม
ตาก
ไปตากครับทุกคน
โอเคผม
ใช่ครับ
จัดไป
ตากอะไรตากสตรอเบอรี่ตาก
ตากนี่แหละครับ
ตากกล้วย
จังหวัดตาก
จังหวัดตาก
ตากแดดครับผม
โอ้ยช่องนี้แม่ง มุกเข้าถึงยากตากอะไรนะตากแดดใช่ไหม
ใช่
โอเคเดี๋ยวไปตากแดดกันนะครับ
จัดไปครับผม
เที่ยวปะ